สวัสดีครับผมอ่าวันนี้มาหัดพิณง่ายนิดเดียวนะครับอ่าประมาณสามนาทีก็เล่นเป็นนะครับโน้ตสามตัวนะครับ อ่าดับแรกนะครับสำหรับมือใหม่เลยบ่เคยเล่นพิณนะครับการตั้งสายเป็นเรื่องยากเรื่องลำบากครับ เราสมควรต้องมี tuner นะครับ tuner ไว้ตั้งสายนะครับบ่ให้สายบ่เพี้ยนนะครับ อ่าแล้วการตั้งสายก็เป็น E A E นะครับ อ่าเสียง E นะครับ เสียง A สายสองครับ สายสามเสียง E ครับเป็น E A E นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับต้องมีนะครับมือใหม่เลยต้องมีนะครับฟังอีกท่านได้เปลี่ยนนะครับ ผมจิถามตรงนี้นะครับที่ต่างสี่เพราะที่ฟังท่านได้ออกนะครับ เอาแบบลัดๆวันนี้ มาเอาโน้ตนะครับสามตัวนะครับเป็นมีซอลลาซอลลาครับมีซอลลานะครับ สังเกตว่าข้อพิณตัวแรกนะครับที่เป็นมี มีลามีนะครับแต่ว่าจริงๆที่เป็นฝ้านะครับตรงนี้เป็นฝ้าแต่ว่า จะติดไว้เพื่อเป็นสายเปิดสายเปิดหมายความว่าดีดสายเปล่าไม่ต้องจับนะครับ ครับ นี่เป็นเสียงมีลามีนะครับตอนนั้นเป็นฝ้านะฝ้าที่ฝ้านี่แหละครับ ฝ้าแล้วก็ฝ้านะครับ ตรงนี้เป็นเสียงเครื่องเสียงนะครับ เอามาเอามาลองเบิ้ง เอาโน้ตกันเลยนะครับ มีนะครับมีสายเปิดนะครับสายเปิดสายสามนะครับมาดีดเบิ้ง นี่ครับมีครับดีดลงครับมี มี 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 มีนะครับมี ต่อไปใช้ซ่อนนะครับซ่อน ซ่อนดีดขึ้นก็ได้ครับ อ่ากดตัวนี้นะครับเบิ้งช่องที่สามนะครับมีคำว่าซ่อนอยู่ครับ อ่าครับเอามีเพิ่มมีมีเข้าไปมีเพิ่มซ่อนซ่อนดีดขึ้นนะครับมีดีดลงมีซ่อนเอาเท่านี้ก่อน อย่าให้สายเสียงบอดนะครับ มีซ่อน กดแห้งๆมีซ่อน ต่อไปเพิ่มล่านะครับใส่ล่าเข้าไป ล่าเส้นสองนะครับสองสายเปล่า ซึ่งสิตรงโน้ตกับตัวนี้นะครับ ตัวล่าตัวเส้นสองสายเปล่าเขาบริกดนะครับ บางคนเอากดได้ แต่ว่าหันเอาง่ายเลยคือปรากฏนะครับเป็นดีดสายสองครับเป็นล่าเป็น มีซอน ล่าบางสังเกตกันดีดของผมนะครับดีดลงดีดขึ้นดีดลงนะครับ มีซอนล่า อาซาซา มีจับเท่าเดียวซอน ปล่อยเบิดล่า อ่ามีไหมมีเส้นสาม มี ซอน ลา ถ้าอยากเพิ่มโน้ตเข้าไปกับเป็นซอลลาซอลลาอีกก็ได้นะครับ เป็นมีซอลลาซอลลาเห็นไหมครับเริ่มเป็นทำนองละ ง่ายๆครับ มีซอลลาซอลลา อ่าเพิ่มเข้าไปอีกเป็นหาตัวซอลลาซอลลามีซอลลาซอลลาเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับ ซาซาไปน้ำกันแค่นี้ครับมี ทันที่หนึ่งมี ดีดลง ซอนจับ ลาปล่อย ซอนจับ ลาปล่อย อ่าที่สังเกตว่าโน้ตตัวนี้สิจับตัวตัวซอนนะครับ จับตัวตัวซอนตัวเดียวโน้ตสิปล่อยเบิดนะครับ เป็นไหมครับมีซอนลาซอนลา นะครับดีดน้ำการไป มีซอนลาซอนลา ครับฝากไปฝึกกันครับหันเท้าใดก็เป็นเริ่มเพิ่มโน้ตเข้าไป อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผมฝากไปกันฝึกกันครับเรียนพิณบ่ยากครับ